สวัสดีครับ ผมนายศิลา สัณหภักดี รหัสประจำตัวนักศึกษา หกห้าศูนย์เจ็ดสามห้าสอง ได้จัดทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของวิชา อี เอ็น จี สี่เก้าสอง หรือรายชื่อวิชาว่าการฝึกงานวิชาชีพครับ ซึ่งวิดีโอนี้ได้รวบรวมภาพการทำงานตลอดระยะเวลาการฝึกงานของผมที่โรงแรมโนโวเทล กรุงเทพแพลทินัมประตูน้ำครับ ผมได้เข้ามาฝึกงานที่นี่ในแผนก Front Office ตำแหน่ง Guest Service Agent หรือพนักงานต้อนรับส่วนหน้าครับ ทำหน้าที่เช็คอิน เช็คเอาท์ ให้ข้อมูลและคำแนะนำ ช่วยจัดการกับข้อร้องเรียน และประสานงานกับแผนกอื่นๆครับ ซึ่งเคาน์เตอร์ของ Front Office จะอยู่ที่ชั้น หก ของตึก แพลทินัม มอลล์ จะเป็นส่วนด้านหน้าสุดของโรงแรมครับ หน้าที่หลักๆของผมคือการแนะนำแขกเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆของโรงแรม การเช็คอินและเช็คเอาท์โดยใช้ระบบ Opera Cloud ครับ โดยส่วนใหญ่จะทำหน้าที่เช็คเอาท์มากกว่าเช็คอิน เนื่องจากทางโรงแรมไม่มีนโยบายให้นักศึกษาฝึกงานเช็คอินด้วยตนเองเพียงลำพังครับ โดยกระบวนการขั้นตอนการเช็คเอาท์มีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง สอบถามเลขห้องและการเข้าพักของแขกว่าเป็นอย่างไรบ้าง สอง ตรวจสอบว่าแขกไม่ลืมสิ่งของใดๆไว้ในห้องพักและตู้เซฟ สาม แขกมีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมหรือไม่ หมายเหตุ หากมีต้องแจ้งแขกและสอบถามว่าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิต สี่ ถามแขกว่าต้องการบริการรถรับส่งหรือช่วยจัดกระเป๋าไว้ทางโรงแรมหรือไม่ ห้า ขอบคุณแขกที่มาเข้าพักกับทางโรงแรมครับ ซึ่งผมได้อัดคลิปวิดีโอการทำงานบางส่วนไว้ เพื่อเป็นการให้เห็นภาพมากขึ้นของกระบวนการทำงานนะครับ
สวัสดีค่ะมาดาม Check in this way, check out this way, please. Check out, check out. Check out นะคะ So your room is one nine zero eight. Yes. Mister Hong, make sure don't forget anything in your room and safety got everything with you, right? Passport, charger.
Yes, yes, yes.
So how about your luggage?
Two.
Two luggage, right? Um, uh, with you, right?
Yes.
Okay, sure. So everything is all done for the check out, madam. Thank you so much. ขอบคุณค่ะ
คลิปวิดีโอที่ได้แสดงให้ดูเป็นการเช็คเอาท์เบื้องต้นกับแขก จะเห็นได้ว่าไม่มีอะไรยากเลย ขอแค่เรามั่นใจและกล้าที่จะทำมัน ซึ่งคลิปวิดีโอที่เห็นอยู่นี้เป็นการสอนงานคร่าวๆของผู้ดูแลของผมเองครับ ซึ่งพี่เขาก็จะสอนกระบวนการเช็คอินว่าควรทำอย่างไรบ้าง โดยการเช็คอินสามารถแบ่งได้เป็น สิบ ขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ยิ้มสวัสดี สอบถามแขกว่ามีผู้เข้าพักกี่ท่าน สอง ขอพาสปอร์ตเพื่อทำการ Copy สาม ขอดูเลข Booking สี่ Reconfirm Booking ห้า ปริ้นใบ Register ให้แขกเซ็น หก บอกข้อมูลแขกเช่น อาหารเช้าทานที่ไหน สระว่ายน้ำอยู่ชั้นอะไร เจ็ด ทำคีย์การ์ดและเขียน card holder ให้แขก แปด กรณีที่แขกยังไม่จ่ายเงินค่าห้อง ต้องถามแขกว่าจะจ่ายด้วยบัตรเครดิตหรือเงินสด เก้า บอกเลขห้อง และในกรณีที่แขกมี luggage tag ให้ขอจากแขกเพื่อทำการประสานงานให้กับ bellboy ส่งขึ้นห้องครับ และ สิบ ส่งแขกขึ้นห้อง และคลิปวิดีโอที่เห็นอยู่คือภาพบรรยากาศบางส่วนของการเช็คเอาท์ครับ และคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่แขกมาสอบถามข้อมูลกับทางโรงแรม เกี่ยวกับการเข้าพัก เวลาเช็คอิน และเวลาเช็คเอาท์ รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโรงแรม และต้องการข้อมูลติดต่อ เพื่อที่จะเข้าพักครับ
The the
The card one more.
the card. Yeah, the the barcode where I can refer you to.
This one?
That's it. And the name, please.
My name is Gina Peter.
I lost that. I lost that. Um,
That's okay, I can write down for you anyway.
thanks so much.
Gina นะคะ and Peter.
Were there three names? I think three names.
อ่าตูน from yesterday.
Oh, okay. Beautiful. Thanks so much.
Thank you ขอบคุณค่ะ We inform the housekeeping.
Thank you. Thank you.
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณโรงแรมโนโวเทลกรุงเทพแพลทินัมประตูน้ำที่ให้โอกาสดีๆในการฝึกงานที่นี่ และขอบคุณมิตรภาพดีๆจากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ